นักวิทยาศาสตร์ครับผมจากพี่บิ๊ก D Gerrard นะครับอย่างที่บอกไว้ต้นชั่วโมงฮะเดี๋ยวตอนนี้บ่ายโมงครึ่งเรามาเจอกันกับซิงเกิลใหม่ที่พี่บิ๊กจะมาฝากแฟนชาว Mellow ด้วยนะฮะกับ Luxury เดี๋ยวเราไปคุยกับเขาเลยตอนนี้อยู่กับพี่บิ๊กแล้วครับผมพี่บิ๊กสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ สัวัสดีครับพี่ท็อปครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับพี่บิ๊กครับทักทายแฟนชาว Mellow หน่อยครับพี่
สวัสดีครับผม บิ๊ก D Gerrard ครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้เราคุยกันหลายเรื่องเลยรวมถึงเรื่องซิงเกิลที่จะมาปล่อยวันนี้ด้วยแต่ว่าที่อยากรู้ก็คือนอกจากสายงานเพลงแล้วเดี๋ยวเรามีบอกว่าตอนนี้เนี่ยใช้คำว่าต้องแบ่งเวลา
ครับ ครับผม ใช่ครับ ใช่
แบ่งเวลาหน่อยนะครับอ่ะมาตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับพี่บิ๊กตอนนี้
ตอนนี้ใช่ไหมฮะ คือ ถ้าตอนนี้เลยอ่ะคือนั่งสัมภาษณ์กับพี่ท็อปอยู่
อืม อันนี้ก็ real time ไป
เออ
<laughs> เอาแบบเอ่องานตารางช่วงนี้
งานตารางช่วงนี้นะฮะก็หลักๆเลยคือผมก็เพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่มาชื่อ Luxury นะครับตอนนี้ก็พยายามที่อยากจะโปรโมทให้คนได้เห็นมากที่สุดอยู่
ใช่ครับ ฮะ ครับผม อืม
และเอ่อหลังจากช่วงนี้ไปก็จะเป็นเรื่องของงานแสดงแล้วครับ ก็คือ
ไปอีก part หนึ่งงานแสดง
ใช่จะเป็น part งานแสดงก็จะผมจะมีแบบแบ่งเดือนไว้ครับสองเดือนงานแสดงสองเดือนงานเพลง
ครับ เฮ้ยเราแบ่งอย่างนี้เลยเหรอเราไม่ได้แทรกตารางระหว่างว่าแบบอาทิตย์นี้สับหว่างกันไปอย่างนี้ไม่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ มีบ้างครับ แต่ว่าคือผมจะแบ่งแบบว่า เอ่อ ที่แบบเห็นชัดๆเลยจะเป็นแบบเนี้ยครับ
อืมโอเค
แต่ถ้ามันมีอะไรที่มันแทรกเข้ามาแล้วมันจำเป็นจริงๆก็อาจจะต้องอิน
ก็ต้องมาดูเวลากันอีกทีหนึ่งถูกไหมครับอ่ะงั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าวิกแบ่งแบบสองเดือนแสดงสองเดือนทำเพลงนั้นเดี๋ยวเราแบ่ง
ใช่ครับใช่ใช่
part การคุยให้มันชัดเจนก่อน
ครับ
เราเอาเรื่องเพลงก่อนแล้วกันตอนนี้ Luxury เพลงใหม่ล่าสุดที่เพิ่งปล่อยออกมาเพลงนี้แล้วพูดถึงอะไรเล่าถึงอะไรครับ
ได้ฮะ ครับ ครับผม คือเพลงนี้นะฮะ จริงๆแล้วมันเป็นเพลงที่แบบผมอยากจะสื่อให้เห็นว่าคำว่า Luxury เนี่ยมันมีมุมมองที่ที่สามารถมองได้มากกว่าแบบเดียวฮะ
Luxury หลายคนอาจจะเข้าใจคำว่าหรูหรา
หรูหรา
อืม
ฟุ่มเฟือยหรือว่าเป็นอะไรที่มันดูแพงอ่ะ
อืม อืม
แล้วผมอยากจะสื่อให้เห็นว่าจริงๆแล้วความแพงเนี่ยมันเป็นอะไรได้บ้างครับ
อ่าฮะ
แล้วสิ่งที่ผมโฟกัสชัดๆเลยก็คือความรู้สึกฮะ
อืมอันนี้คือเขียนจากตัวพี่บิ๊กเองด้วยใช่ป่ะ
ผม <coughs> ใช่ครับ คือผมอยากจะให้คนได้เห็นถึงคุณค่าของความรู้สึกอะครับมากกว่า
ครับ
materialism
อืม
บ้างครับผม
พวกที่เขาเรียกว่าวัตถุอะบูชาวัตถุเห็นวัตถุ
ใช่ ชาวบูชาวัตถุอะไรอย่างนี้ ซึ่งซึ่งทุกวันนี้ต้องยอมรับว่ามันมันเป็นเรื่องปกติ
อืม ครับ
แต่แต่อยากจะให้คนได้เล็งเห็นถึงความรู้สึกมากอะโอเคเราเราชื่นชอบที่วัตถุได้ก็จริง
อืม
แต่ว่าอะไรล่ะที่เป็นตัวที่ทำให้เรารู้สึกกับมันมาก ก็คือความรู้สึกครับผม
อืม อืม
เอ่อซึ่งซึ่งผมก็เขียนเรื่องเนี้ยจากเรื่องจริงของผมด้วยครับ เพราะว่าผมแบบมีแฟนที่เขาชอบซื้อของให้ผม
อืม อืม
ใช่ชอบซื้อของชอบซื้อนู่นนี่นั่นอ่ะ ก็คือด้วยความที่เขาเป็นผู้หญิงเขาก็แบบว่าช้อปปิ้งอะครับ
ครับ
ออนไลน์
ครับ
เห็นอะไรก็ซื้อหมด
เออเออ
ซึ่งผมอะรู้สึกว่า ผมเกรงใจ
ครับ
ที่จะต้องได้รับของจากเขาอะไรเงี้ยครับผมเพราะผมรู้สึกว่าแบบผมไม่ได้อยากอยากได้
อืม คือการแสดงออกของ การแสดงออกความรักของบางคนอาจจะใช้ตัวแทนวัตถุเป็นตัวแบบวัดค่ามันว่าเรารักมากเราก็จะให้ของที่มีมูลค่ามากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับแต่จริงๆแล้วผมผมอยากจะบอกกับแฟนผมอะครับว่า
อืม
เนี่ยผมก็รักเขาเหมือนกันนะแต่สิ่งที่ผมมอบให้เขาคือเพลง
อืม
เออแล้วเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับผม
อืม
อะไรประมาณนั้นนะครับ
อ่า คือจริง ๆ แล้วมันจะไม่ได้วัดกันด้วยแบบมูลค่าสิ่งของที่มันจับต้องได้อย่างเดียว
ใช่ครับใช่
การที่เราตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันมีความหมายกับเราในชีวิตเรา แล้วเรามอบให้เขามันก็มี มี value ไม่แพ้กับสิ่งของที่มันแพง
ใช่ ใช่ผมนึกถึงตอนเด็กๆที่ผมแบบไม่มีเงินแต่ว่าผมพยายามทำสิ่งสิ่งหนึ่งให้กับคนที่ผมรัก
ๆไง อืม ครับ
ผมผมแบบผมชอบประดิษฐ์เมื่อก่อนผมก็จะแบบเหมือนทำเหมือนเป็นเอาขวดน้ำอะครับมาตัดเป็นเรือใส่ล้อแล้วก็แบบเหมือนทำเป็นเรือลอยลอยน้ำลอยน้ำได้ด้วยแล้วก็แบบวิ่งบนบกได้ด้วย
อืม ครับ เออ เออ เป็นของเล่นสะเทินน้ำสะเทินบก
เป็นของเล่นสะเทินน้ำสะเทินบกแล้วก็เขียนว่า I love you อะไรอย่างเงี้ยก็คือมอบให้
<chuckles> อา ของแทนใจ
ของแทนใจครับเหมือนเหมือนตอนเด็กๆเราไม่มีตังค์อ่ะพี่พี่ท็อปเราก็ต้องทำสิ่งที่มันทำได้ในตอนนั้นนะพี่
อ๋อ อืม เข้าใจแต่แต่เราลงมือทำสิ่งของนั้น มันทำมาจากความตั้งใจเราจริงๆ
ใช่ครับใช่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 ครับใช่
เราให้หมดเหมือนกัน นะฮะ
ถูกต้องครับ
อ่า มาพูดถึง พาร์ต เอ็ม วี ครับผม เอ็ม วี คือดูแบบ ผมดูแล้วเหมือนไม่ใช่ เอ็ม วี แบบในไทยทั่วไป
อืมครับ
เออ เราวางคอนเซปต์ เอ็ม วี ไว้ยังไงบ้างครับ?
คือคอนเซปต์ เอ็ม วี เนี่ยครับคือมันเริ่มมาจากเพลงก่อน
อืม
พอเรารู้แล้วว่าแก่นของเพลงที่เราอยากจะนำเสนอคืออะไรผมก็เลยไปนั่งคุยกับเอ่อพี่ออยครับซึ่งเป็นผู้กำกับ เอ็ม วี
ครับ
แต่ว่าพี่ออยเนี่ยเขาก็จะมี vision หรือภาพที่เขาเห็นในแบบของเขาเหมือนกัน
ครับ
ซึ่งโชคดีมากครับเพราะว่าภาพที่เขาเห็นกับสิ่งที่ผมเห็นในหัวผมอะมันมันดันเป็นเรื่องเดียวกันพอดี
มันชนกันพอดี อ๋อ ครับผม
ใช่ครับใช่แล้วก็คืออยากจะคือแบบพอพูดถึง Luxury อ่ะแล้วคนภาพลักษณ์ที่คนเห็นผมก็คือแรปเปอร์
อืม อืม
ไอ้ต้องมาแบบ
Rapper คู่กับความ Luxury
ใช่แรปเปอร์คู่กับความ Luxury คู่กับความหรูหรา
อืม
ต้องมาแบบเฮ้ย flex แบบเฮ้ยเท่ๆแบบอะไรงั้น
เออ อะฮะ
ผมอยากจะ
ใน เอ็ม วี เห็นเลยโชว์ของอะไรก็ได้ที่มัน
นึก ใช่
plain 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 มาก
ใช่ครับเพนเพน
นาฬิกา G-Shock ไง
ใช่
หลักพันเท่านั้น
ใช่แต่ว่ามันแค่เอามา custom ให้มันดูเท่ใช่อะไรอย่างนั้นนะครับ
อืม อืม ครับผม คือทุกอย่าง
คือตอนแรกกะจะพี่พี่เห็นรถเข็น
อะฮะ
รถเข็นส้มตำไหมครับ
อะฮะ
ผมตอนแรกกะจะ decorate ให้เป็นเหมือนพวกรถบรรทุกญี่ปุ่นเลยอะที่มันจะมีแสงไฟแบบ
อา อา ๆ ๆๆ
ให้มันเป็นแบบ
ให้มันดูแบบ เราแต่งให้มันดูเหมือนดูเวอร์ ดูหรูหรา ดู Luxury ได้
ใช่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 
แต่ว่า แบบ material มันมาจากของ plain ๆประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องที่คิดใช่ครับประมาณนั้น
ก็จะเห็นใน เอ็ม วี คือภาพแต่ละที่ไม่ว่าจะเป็นสถานที่เอย
ครับ
ของใช้ต่าง ๆ คือมันเป็นของที่ plain มากเป็นอะไรที่ไม่ได้หรูหรามาก
อืม
ยกเว้นรถแล้วกัน อาเอารถละไว้นะครับ
<laughs> คือนั่นแหละฮะแต่ตัวผมอะที่มากับรถคันเนี้ยก็คือผมจะเป็น
อืม
character ที่เหมือนแบบเราต้องการจะโชว์รวย
อา
show off
อะฮะ
นิดนึงคือ ใน เอ็ม วี เนี่ยฮะจะเห็นว่าผมไม่ได้เล่นเป็นตัวเองนะฮะ
อืม
คือผมเล่นตามบท
อืม
<laughs> ที่ผู้กำกับให้มานะฮะ ก็คือ character เราต้องเป็นคน show off
ครับ
โชว์รวยอยากได้ผู้หญิงคนนี้เราก็ต้องเข้าไปจีบ
เออ
ซื้อของแพงๆให้
อา
เปย์เขาอะไรอย่างนั้น
อะฮะ
<laughs> ที่ต้องเล่นนะฮะ
อะฮะ
แต่คือพี่ออยอะครับเขาเห็นว่าแบบว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย สิ่งที่มัน luxury ใน เอ็ม วี เนี่ยคือความรักครับ
อืม
ความรักคือสิ่งที่เป็นตัวที่บอกว่ามันคือ luxury ที่ไหนที่มีความรักอะครับที่นั่นหรูหราได้หมดฮะที่ที่พี่ที่พี่ออยเขาอยากจะสื่อใช่ครับ
อืม ตีความไว้อย่างงี้นะครับก็คือมันก็ดูแล้วก็โอเค
ตีความได้ครับ
สื่อสารง่าย ๆ ตรง ๆ ดูครั้งเดียวไม่ต้องไปตีความอะไรเยอะ เห็นแล้วก็ อ๋อ จริง ๆ แล้วฉากเอย อะไรเอยเนี่ย มัน มันไม่ได้ มันเป็นของ plain ๆ ที่เราเห็นได้ทั่วไป แต่ความรู้สึกจริง
ใช่ครับ
ๆ ที่เขาสองคนเขามีให้กันเนี่ย
ถูกต้องครับ
มันคือความ Luxury ที่มี
ถูกต้องครับ
นะครับ ซึ่งเพลงตอนนี้ก็ผมใช้คำว่าทะยานเข้าสู่ล้านวิว
ครับล้านวิว
ตอนนี้ปล่อยมาแค่ ห้า วัน ใช่ไหมครับผม
ครับผม
เหมือนเพลงแบบที่เพิ่งเปิดก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์นะครับ ก็ทะยานเข้าสู่ สิบ ล้านวิวแล้วเหมือนกัน
ครับผม
แต่ละเพลงก็ขึ้นไปแบบแตะๆ สิบ ล้านวิวหมดแล้วนะฮะ
ครับ
ถือว่าผมใช้คำว่าปีที่ผ่านมาหรือตลอดเวลาที่เป็นศิลปินช่วงนี้ ใช้คำว่าประสบความสำเร็จมาก ในปีที่ผ่านมาเนี่ยตัวพี่บิ๊กเองก็ได้รับรางวัลในหลาย ๆ เวทีในหลาย ๆ สาขา ในสายเพลงก็ได้รับรางวัล
ครับผม ครับ
ในสายการแสดงก็ได้รับรางวัลตอนนี้ถามก่อนว่าเราอินทางไหนมากที่สุดแบบเทอะไรทางไหนมากที่สุด
ครับ
หรือว่าเราแบ่ง part ชัดเจน
ผมอินกับทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตนะฮะ
อืม
คือถ้ามันต้องแสดงอะผมก็จะต้องอินกับมันถ้าเราต้องทำเพลงเราก็จะอินกับการทำเพลง
ครับ อืม
เออผมอินกับทุกอย่างเลยครับพี่ท็อป แต่ว่าต้องหาสมดุลให้เจอ
อืม
ว่าเราจะแบ่งเวลาให้กับสิ่งนี้ยังไง ถ้าเกิดว่าเราแบบเราไปพุ่งกับสิ่งนี้ จนเราลืมไปว่าสิ่งเนี้ยเราก็ต้อง maintain มันเหมือนกัน
อืม
skill หรือว่าเอ่อมาตรฐานมันก็จะ drop ลงครับคือหลักๆเลยผมก็ต้อง
อ๋อ
keep level มาตรฐาน
อืม
ของการทำเพลงไว้ด้วยของของการแสดงของทุกอย่างที่ผมทำไว้ด้วยครับพี่
หลัก ๆ คือการใส่ใจแล้วก็ฝึกฝนกับมัน
ใช่ครับ หลักๆคือการใส่ใจฝึกฝนแล้วก็เอ่อทำให้มันดีขึ้นครับพี่
อืม อืม
ทำให้ดี
หลายคนอาจจะอยากรู้จากปากคนที่ได้รับการการันตีด้วยรางวัลในเวทีต่างๆ ในสาขาต่างๆ สำหรับตัวคุณบิ๊กเองแล้วเนี่ยบิ๊กรู้สึกว่าการที่เราประสบความสำเร็จเนี่ย
ครับ
มันมีจุดอะไรที่ทำให้เราแบบก้าวมาถึงการได้รับรางวัลในทั้งการทำเพลงทั้งการแสดงอะไรเงี้ย
อือฮึ
เพราะว่าการแสดงตัวพี่บิ๊กเองก็เพิ่งจะใช้คำว่าแจ้งเกิดจากภาพยนตร์ โฟร์ คิง
ใช่เลยครับ ใช่
ถูกไหมครับอะ
ครับ
อะไรที่ทำให้เราแบบเดินมาถึงการประสบความสำเร็จจนได้รับรางวัลการันตีอันเนี้ยครับ
คือเหมือนผมหาแก่นในตัวผมเองเจอครับ
อืม
อย่างผมจะตั้งความคิดไว้ ตั้ง mindset ไว้ว่า สิ่งที่ผมทำทุกอย่างอะครับ มันจะต้องเป็น masterpiece
อืม
จะต้องเป็นผลงานชิ้นเอก เป็นผลงานชิ้นโบแดง
อืม
ในทุกๆด้านที่เราทำครับ ผมคิดอย่างนี้ไว้ก่อน
อืม อืม
แล้วเราก็จะมีมาตรฐานของเรา ถ้าเกิดว่ามันไม่ถึงตรงนั้น เราก็จะไม่ทำ เรา เราจะไม่ เราก็จะทำให้มันดีขึ้น
จะไม่ปล่อยผ่านไป
จะไม่ปล่อยผ่านมัน ใช่ครับใช่ใช่
อืมนะครับ แปล
เมื่อก่อนอาจจะมี feel ที่แบบ เฮ้ย อย่างนี้ก็ดีแล้ว แต่ว่า จริง ๆ แล้วเป็นการคิดที่แบบ neglect ตัวเองครับ ก็คือเราดูถูกตัวเองอยู่
อืม
ผมเชื่อว่าศักยภาพของมนุษย์เนี่ยมันสูงมากๆใช่ครับ
ทำได้มากกว่านั้น ใช้คำว่าไม่อยากมีวันที่กลับมานั่งย้อนมองว่าแบบทำไมวันนั้นเราไม่ทำให้เต็มที่กว่านี้
ใช่ครับใช่
จริงๆเราน่าจะทำได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
แล้วผม ผมมี ผมมีอารมณ์นั้นแล้วพี่
อืม
ผมมีอารมณ์ที่แบบย้อนกลับไปดูเมื่อสี่ปีที่แล้ว แล้วแบบมันมีบางอย่างที่ผมทำอะไรของผมอยู่วะ
อืม
เออใช่ ซึ่งอันเราก็จะมาทำปัจจุบันกับอนาคตให้ดีขึ้นจากการเรียนรู้อดีตนะครับพี่
อืม จะต้องไม่มานั่งรู้สึกอย่างนั้นอีกแบบมองกลับไปแล้วแบบ <tsk> โถ่เอ๊ย
ใช่ใช่ รู้สึกว่า เฮ้ย ทำเพลงอะไรลงไป อยากกลับไปลบเพลงนี้ว่ะ อะไรเงี้ย ผมไม่อยากรู้สึกอย่างนั้นนะพี่
เออ
ผมอยากจะรู้สึกว่า
อืม
โห เราทำเพลงนี้มาแล้ว แล้วผ่านไปยี่สิบปี แล้วเรายังภูมิใจกับมัน อะไรเงี้ย
อืม โอเคครับ ตอนนี้หลายคนจะแบบว่าคนเป็นศิลปินหรือการทำเพลงมันจะแบบเคยได้ยินคำว่าสูตรไหมครับ
อืม
สูตรการทำเพลงว่าสูตรแบบเนี้ยทำมาแล้วมันจะแบบดังแน่นอนคนชอบ
เคยได้ยินพี่ อือฮึ
ทัชคนแน่นอน
อือฮึ
สำหรับตัวคุณบิ๊กเองคิดว่ามันมีสูตรในการทำงานจริงๆเปล่า
เออมันมี fundamental ครับ มันมีรากฐานอยู่
อืม
ว่า เออ อันเนี้ยคือสิ่งที่ควรจะเป็นแต่ว่าผมเชื่อว่าข้อมูลของคนมันอัปเดตเสมอครับ
ฮะ
คนเราเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
โลกหมุนตลอด
โลกหมุนตลอดเวลา เพราะฉะนั้นสูตรที่คุณพูดอยู่มันเป็นสูตรของเมื่อไหร่
อืม อืม ตอนนี้หรือว่าเมื่อสี่ปีที่แล้วหรือ
สูตร ใช่ ใช่ถ้าสี่ปีที่แล้วสูตรเนี่ยเยี่ยม
อืม
แต่ถ้าปัจจุบันสูตรเนี่ย
ใช้ไม่ได้แล้ว
นึกออกไหมฮะ มันก็อาจจะต้องดูที่บริบทด้วยครับพี่
อ่าฮะ อืม แล้วอย่างของคุณบิ๊กคิดว่าอะไรที่มันเก็บเกี่ยวกับการที่ต้องใช้คำว่าเพลงทุกเพลงออกมามันการันตีด้วยยอดวิวอยู่แล้วว่า success หรือไม่ success
คือผมมองว่าอย่างนั้นแหละครับพี่ คือผมมองว่าผมอยากจะทำเพลงที่อมตะ
อืม
เออ เพราะฉะนั้นมันจะอยู่เหนือสูตรแล้ว คือสูตรเนี่ยมันต้องมารอพึ่งว่ามันจะมาไม่มาใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าทำเพลงอมตะวันหนึ่งมันจะมาแน่นอน แต่แค่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แค่นั้นเองพี่
อืม ทำเพลงที่บอกว่าเราจะไม่หันมามองย้อนกลับมาแล้วแบบอยากลบเพลงนี้ทิ้งว่ะ นี่คือเพลงที่เราตั้งใจทำแล้วมันก็จะอยู่กับเราไปจนจนจนวันที่แบบเราหายไป
ใช่ครับ ใช่เลยครับใช่
โอเคครับผม ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่ อ่ะผมพูดถึงการแสดงหน่อยดีกว่า ตอนนี้มีการแสดงที่ใช้คุณรอคิวอยู่ครับผมกี่งานตอนนี้ครับ
ครับพี่ท็อป อือฮึ โอ้โห ถ้าตอนนี้ที่รอคิวอยู่อะก็คือมีมากกว่าสามครับแต่
รอแบบรอออกกองเลยครับ
ใช่ อ๋อ ถ้ารอออกกองเลยใช่ไหมสามครับ
สาม
ครับ
ตอนนี้คือเป็น เอ่อ เป็นซีรีส์ เป็นหนัง หรือว่าเป็น
เป็นหนังครับ
หนังของไทยหรือต่างประเทศครับ
ของไทยครับ
ของไทยเลยใช่ไหมครับเป็นหนังโรงภาพยนตร์เลยใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับใช่
หนังใหญ่เลยใช่ไหมครับโอ้โห
ครับผม
อีกสามเรื่องเลยเหรอ โหดมากๆ ใช้คำว่าฮอตจริงๆตอนนี้ ตอนนี้ถือว่าบิ๊กเป็นศิลปินรุ่นพี่ในวงการการทำเพลงแล้วนะ อยากมีอะไรบอกน้องๆรุ่นใหม่ๆที่กำลังแบบเดินตามฝันอยากทำเพลงอยากเป็นศิลปินในยุคนี้ไหมผมใช้ว่ายุคนี้เลยนะ
ครับผม อืม
อืม
อันเอาง่ายๆนะ ผมอ่ะจะใช้ตัวผมเองในการฟังก่อน เวลาผมฟังเพลงแล้วผมรู้สึกเบื่อ ผมจะไม่อยากทำสิ่งนั้น งั้นก็อยากจะบอกน้องๆรุ่นใหม่ว่า อย่าทำอะไรที่คนจะเบื่อสิ
อืม
ตัวเราเองยังขี้เบื่อเลย
อืม
แล้วเราจะทำอะไรที่เราจะเบื่อทำไมอะ
อืม
ทำสิ่งที่เราอยากทำแล้วมันจะสนุก อย่าเพิ่งไปคิดว่าอย่างเงี้ยคนจะไม่เอา คิดว่าเนี่ยมันคือ original
อืม
คิดอย่างนี้ดีกว่าครับ
ฮะ คือ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิดความรู้สึกที่ว่า <sighs> เกิดความเสี่ยงฮะ
อืมอืม
ไม่กล้าทำพอเกิดความเสี่ยงปุ๊บไม่อยากทำไม่กล้าทำปุ๊บเราก็ไม่ได้ทำผลงานพอดี
อืม
ฮะ
แสดงว่ามันเริ่มจากความมั่นใจเรา
ใช่ความมั่นใจนี่สำคัญมากเพราะฉะนั้นความมั่นใจที่เราอยากจะทำสิ่งนั้นน่ะจะเป็นตัวบอกว่าสิ่งนั้นจะออกมาแบบไหนครับ
อื
ครับพี่ถ้าเราจริงจังกับมันถ้าถ้ามันยังออกมาไม่ดีแสดงผมพ่อผมจะชอบพูดกับผมว่าแสดงว่ายูยังจริงจังไม่พอ
มมันเหมือนแบบ ถ้ายังรู้สึกว่าจะลงมือกับมันแล้วยังกล้าๆกลัวๆยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไร
ยังจริงจังไม่พอ
อืม
ฮะ
เออจริงอันนี้ถ้าเกิดว่าคุณยังมีคำถามในหัวตัวเองอยู่ว่าแบบจะดีไหมวะกลัวอย่างงู้นไหมวะกลัวอย่างนี้ไหมวะแปลว่าคุณยังจริงจังไม่พอถ้าเกิดคุณมีคำถามพวกนี้แล้วคุณมีคำตอบให้มันเลยแปลว่าคุณทำการบ้านมาดีแล้วเพราะว่าปัญหามันเจออยู่แล้ว
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับพี่ประมาณนั้น ถูกต้องครับ
ถูกไหมครับผมถือว่าอย่างที่บอกคือถามตัวเองเยอะๆคุยกับตัวเองเยอะ
ฮะ ใช่คุยกับตัวเองเยอะๆผมว่าเรื่องนี้สำคัญมากคนเราลืมเลือนที่จะรู้จักตัวเองเพราะคิดว่ารู้จักตัวเองดีแล้ว
ๆอืม อืม
ฮะ
นะครับมัวแต่ไปถามคนอื่นคนนู้นคนนี้เก่งอันนั้นนะลืมถามตัวเองไปว่าตัวเองอยากทำมันจริงๆเปล่า
ใช่ใช่เนี่ยสิ่งสิ่งสำคัญมากเลยอันนี้
เออโอเคครับผม ครับวันนี้มาพร้อมกับกีตาร์หนึ่งอันแน่นอนแหละครับขอฟังโชว์สดๆสักอีกหนึ่งครั้ง
ได้เลยครับ
ได้ไหมครับผมสำหรับซิงเกิลนี้ครับ
ได้
Luxury นะครับผมเดี๋ยวลองมาฟังสดกันก่อนที่จะไปฟังแบบเอ่อในวิทยุที่เราจะเปิดให้ฟังนะฮะใน track นะครับผมอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวผม
ผมถือให้เลยดีกว่าครับผมเป็นเกียรติมากครับ
ได้ <laughs> โอ้ขอบคุณมาก
อันหนึ่งกีตาร์อันหนึ่งแบบร้องเลยครับนี่
แค่มีเธอก็พอไม่ต้องการสิ่งของใดแค่มีเธอคอยกอดก็อบอุ่นไปถึงหัวใจไม่จำเป็นต้องมีราชรถที่ luxury ขอแค่เธอที่มีแค่มาซบมานั่งตรงนี้เคียงข้างกันอู้ก็พออ่ะไม่จำเป็นต้องมีของขวัญไม่จำเป็นต้องมีทองคำโอ้แค่มีเธอคอยห่วงใยกันทุกวันทุกคืนยอมให้ฉันชนะตลอดขอบคุณเธอนะที่คอยมาทำอะไรให้ฉันประทับใจอยู่เสมอขอบคุณอีกครั้งสำหรับเค้กและช่อดอกไม้ที่เธอภูมิใจเสนอแต่ถ้าจะให้ดีอยู่เป่าเทียนกันไหมอธิษฐานให้มีชีวิตร่วมกันจนวันสุดท้ายโปรดอย่าหายไปไหนเลยนะเธอแค่มีเธอก็พอไม่ต้องการสิ่งของใดแค่มีเธอคอยกอดก็อบอุ่นไปถึงหัวใจจะไม่จ เป็นต้องมีราชรถที่ luxury ขอแค่เธอที่มีแค่มาซบมานั่งตรงนี้เคียงข้างกัน ฮูก็พอ
อืมโอ้โห
ขอบคุณครับ
เยี่ยมครับผม
ขอบคุณครับ
พอผมได้ฟังสดๆแล้วฟังเนื้อหาจริงๆแล้วคือเข้าใจคำว่าที่พี่บิ๊กบอกว่าเพลงที่เวลาทำแล้วทำต้องอมตะ แปลว่าเนื้อหาเพลงเนี่ยไม่ว่ามันจะอยู่ในยุคไหนก็ตาม ความรู้สึกนี้มันมีมาตั้งแต่เนิ่นนานจนถึงปัจจุบันแล้วมันจะมีต่อไปกับการที่เปรียบเทียบความรู้สึกกับวัตถุ
ใช่ครับใช่ ถูกต้องครับ
มันมีมาตลอดอยู่แล้วถูกไหมฮะท่าน
ใช่ครับ แล้วมันจะยังมีอีก
ไปเรื่อยๆครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งลายเซ็นแล้วกันคงไม่ต้องถามว่าพี่บิ๊กทำเพลงแนวยังคงเป็นแนวเดิมอยู่ไหมมันเป็นลายเส้นอยู่แล้ว
ไปเรื่อยๆครับ เท่าที่ผมมองครับ ครับ
ว่าแบบนี่คือ D Gerrard นะครับผมแล้วก็เพลงที่อมตะที่ทำออกมาอันนี้ก็ได้ฟังแล้วก็โอเคมัน touch สิ่งนั้นจริง
ขอบคุณครับ
มันเข้าใจเรื่องนะครับผมอ่ะหลังจากนี้จะทยอยปล่อยเพลงใช้คำว่ามีในคลังแสงอีกเยอะไหมครับผมเพลงที่กำลังจะทยอยปล่อย
มีเยอะมากครับแต่อยู่ที่ว่าจะเลือกแบบไหนมาให้คนได้ดูมากกว่าครับ
มีเยอะมากใช่ไหม อืมอืม
เหมือนหนังเลยครับพี่
ครับ
มีหนังไซไฟหนัง horror หนัง ตลก comedy dark comedy มีครบเลยครับ แต่ว่าแค่ อยู่ที่ว่าจังหวะมากกว่าว่าจะเอาอันไหนเอามาให้คนได้เสพกันครับ
อ่า อย่างก่อนหน้านี้ก็มีจักรจักรวาลความรักไปแล้วไอ้เซตนั้นเลยนะครับผมอันนี้ยังอยู่ในจักรวาลความรักอยู่
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ คืออันอันอันก่อนหน้าเนี่ยจะเป็นไซไฟครับ
อ่าเป็นไซไฟแล้ว
เป็นโรแมนติกไซไฟ
อ่าฮะ
ครับ ส่วนอันเนี้ยจะเป็นที่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ผมใช้คำว่า ยูโทเปียแล้วกัน
เป็นยูโทเปีย
ครับ
โลกอนาคตที่หลายๆคนแบบใฝ่ฝันไว้ว่าเพราะอย่างเงี้ยก็ใช่เป็นความรักที่ผมใช้ว่าความรักในอุดมคติ
ครับ
ที่อยากได้อยากมีแต่ซึ่งมันก็จะต้องสู้กับไอ้สิ่งที่มันคือวัตถุนี่แหละ
อืม ใช่ครับใช่ถูกต้องครับ
ไปด้วยกันความรู้สึกทั้งหมดสู้กับความรู้สึกเออสู้กับวัตถุ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าโอเคใช้คำว่ายูโทเปียเจ๋งฮะ
ครับ
จะมีอีกใช่ไหมครับผมอีกนานแค่ไหนที่ความรักแบบยูโทเปียนี้กำลังจะคลอดคลอดคลอดเว้นระยะประมาณ
มีครับมี จริงๆมันได้เริ่มกำเนิดขึ้นแล้วครับ
อ่าฮะ
คือมันเริ่มมาตั้งแต่
ซิงเกิลต่อไป
รู้อยู่แล้วครับ แล้วก็มา
อ๋อ
Luxury แล้วเดี๋ยวต่อไปครับเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวพอมันมาครบๆเนี่ย
จะมี
ทุกอย่างมันจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะ
อ่าประกอบเป็นจิ๊กซอว์ตรงนี้ไป
ใช่ครับผมกำลังเริ่มปล่อยจิ๊กซอว์มาทีละชิ้นอยู่ครับเหมือนเหมือนสามเพลงก่อนหน้านั้น
โอเค
อันนั้นน่ะครบสามชิ้นแหละ
อ่าฮะ โอเค
แต่อันเนี้ยจิ๊กซอว์ยังขาดอีกหลายชิ้นอยู่ครับ
มีหลายชิ้นอยู่
แต่ถ้าครบปุ๊บคนจะได้เห็นภาพรวมใหญ่
อืมแล้วจัดเป็นแบบช่องของคุณไว้นะครับว่าเอ้ยเพลงช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้อยู่ตรงนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวฝากผลงานหน่อยครับพี่บิ๊กครับ
ครับ ใช่ครับใช่ ถูกต้องครับ ครับ โห ก็นั่งฟังกันมานานแล้วฮะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ฟังก็ฝากเพลง
<laughs>
Luxury ด้วยนะครับ แล้วก็มีผลงาน เอ่อ การแสดงที่กำลังจะเข้ามา ยังไงก็ฝากติดตาม D Gerrard ไว้ด้วยนะครับ ชื่อนี้นะครับ รับรองอยู่ใน งานแบบไหนต้องดีแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับผมวันนี้เป็นเกียรติมากให้ได้คุยกับพี่บิ๊กนะครับผมครั้งหน้าขอเรียนเชิญอีกนะครับในหลายๆ
ขอบคุณครับพี่ท็อป ครับ ขอบคุณ
part เลยขอให้ได้คุยกับพี่บิ๊กอีกแต่
ได้ครับ
part นักแสดงทั้ง part ศิลปินนะครับผมเอาละฮะเดี๋ยวทิ้งท้ายชั่วโมงนี้นะครับด้วยงานเพลงซิงเกิลใหม่ของพี่บิ๊ก D Gerrard ครับผม Luxury ไปฟังกันครับไป
แค่มีเธอก็พอ